สุดยอดของสตริงคอมโบเมืองไทยนะฮะ
ผม ตอนนั้นพวกผมยังเล็กอยู่เลยมั้ง
ผมเชื่อว่า ไม่มีใครที่จะไม่รู้จักนะครับวันนี้เราได้รับเกียรติจาก สุดยอดของตำนานของตำนานแห่งสตริงคอมโบเมืองไทยครับปรบมือต้อนรับ พิชัยทองเนียม The Impossible The Impossible นะฮะเชิญนะครับ สวัสดีครับ ขอไมค์หนึ่งตัวนะอ้วน
ครับผมขอไมค์ให้กับพี่แดงจังนะครับ
ไม่เขาบอกว่าตำนานตำนานเกินไป
ครับผม
ตำไปตำมาตอนนี้เหลืออยู่สองคนนะครับเหลือคุณวินัยอีกคนหนึ่งแล้วก็คุณวินัยก็ได้บอกมาว่า อาทิตย์ที่29เนี่ยอาจจะมาร้องเพลงให้ฟังนะ
ครับ
จะมาด้วยกันนะครับ
อ้าวดีเลยนะก็
ที่ 29นะครับ
ผมเชื่อว่าแฟนเพลงทั้งทั่วโลกนะฮะพี่แดงนะแฟนเพลงทั่วโลกแฟนเพลงที่จะมากราบพระเดชพระคุณหลวงพ่อนะครับก็คงจะตั้งใจใจจดใจจ่อที่จะมาชม The Impossible กันแน่ๆเลยนะฮะรับปากเลยใช่ไหมวันที่ 29 ใช่ไหมครับ
ใช่ฮะเดี๋ยวบอกวันที่ 29ได้ฮะ
ได้นะ เอาวันนี้จะร้องเพลงอะไรให้
เดี๋ยวก็ต้องเราก็ต้องร้องเพลงของ
แฟนๆได้ฟังกัน
Impossible นะครับ
เอาเชิญเลยครับ
อันนี้นะครับผมก็ได้รับจาก คุณเอ็ดดี้เนี่ยชักชวนมากันแล้วก็ พวกเรา ทั้งศิษย์ศูนย์นนทบุรีและก็ ปทุมนะครับบึงยี่โถเนี่ยก็ร่วมกันบริจาคกันมา ตอนแรกเท่าไหร่นะเอ็ดดี้เท่าไหร่นะ
50,000 กว่านะ
มาของเอ็ดดี้เท่าไหร่
อ๋อของผม 30,000 กว่าเมื่ออาทิตย์ที่
ไม่เป็นไรเรารวมกันได้เกือบแสน จะร้องเพลงให้ฟังครับ
ครับผม
ถ้าฉันมี10 หน้า อย่างทศกัณฐ์10 หน้านั้นฉันจะหัน มายิ้มให้เธอ10 ลิ้น10 ปาก จะฝากคำพร่ำเพ้อ ว่ารักเธอรักเธอเป็นเสี ยงเดียว ถ้าฉันมี20 ตา อย่างทศกัณฐ์20 ตา ของฉัน จะมองเธอไม่เหลียว20 แขนจะสวมสอดกอดเธอผู้เดียว20 สีดาอย่ามาเกี่ยว ไม่แลเลี้ยวมอง แต่ฉันมีหน้าเดียวซีเสียวทุกทน ด้วยความจน ความขัดสน จนเงินและทอง หนึ่งลิ้น หนึ่งปาก ไม่อาจจะพยอง ว่าฉันปอง ฉันปอง
อันนี้คือคณะผู้บริหารบริษัทปอลิน่าเน็ตเวิร์กนะฮะ
เธอแม้เงา
ทำบุญกับหลวงพ่อ มีปัจจัยทั้งหมด 22,559 บาทครับ
และฉันมี ตาคู่เดียว
พร้อมเครื่องถวายสังฆทานฮะ
และเลี้ยวเมียงมอง อีกมือสองของฉันมันอาภัพอับเฉา ดาวจากสวง หรือจะล่วงสู่สวงอกเรา
สหพลอนันต์นำเจริญ อยู่ไหนเอ่ย
ได้แต่ซบเซา
พูดผิด
เศร้า
คณะจากวัดชมทานรังสิตอยู่ไหนครับ
ลำเค็ญ Impossible
คณะจากวัดชลประทานรังสิตอยู่ไหนครับ
ขอบคุณครับเป็นเพลงที่คุณเศรษฐาร้องไว้นะครับ
คณะของอะไรนะ
วิชัยทองเนียมฮะ
วิชัยทรงเนียมวันนี้มีเงินมาบริจาคทั้งหมด
57,200 บาทถ้วนครับ
57,200 บาทถ้วนนอกจากมาร้องเพลงแล้วก็มาถวายเงินให้กับหลวงพ่อด้วยนะฮะ
ครับ
ครับ คณะกลุ่มจากวัดชลประทานรังสิตขอความกรุณาช่วยต่อแถวตอนนี้คณะอยู่ไหนเอ่ย